ค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนะคะ พี่น้องคะตัวหลายๆค่ะพี่น้องคะนี่เทคนิเคอินะคะ vip เช้าบ่ายวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะพี่น้องเจจะพาไปดูนะคะวันที่ วันที่ห้านะคะพี่น้องคะเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ห้านะคะจะให้เด่นรอบเช้าหนึ่งและศูนย์เด่นรอบบ่ายแปดและเจ็ดนะคะพี่น้อง วันนี้มาเข้าคู่ตัวเด่นหนึ่งคู่นะคะ รอบเช้าบนมา หกเก้าห้าล่างศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้องคะคู่ตัวเด่นมานะคะพี่น้องศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะมาหนึ่งคู่ รอบบ่ายจะให้แปดและเจ็ดหลุดนะคะพี่น้องบนมาหกศูนย์สามล่างสี่สองมาเข้าศูนย์ของรอบเช้าเฉยเลยนะคะพี่น้องรอบบ่ายหลุดนะคะ มาต่อนะคะวันที่หกนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่หกและห้าค่ะ หกนะคะหกสี่ หกสาม หกเก้า หกเจ็ด หกศูนย์ หกสองค่ะ ห้านะคะห้าสี่ ห้าหก ห้าสาม ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องอย่าตกใจเลยค่ะต่างต่างชาติร้องนะคะพี่น้องค่ะ สงสัยเมาเหล้านะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะอยู่ที่สี่และสาม สี่และสามนะคะพี่น้องค่ะจับคู่ความน่าจะเป็นนะคะสี่หก สี่ห้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เจ็ด สี่สาม สามค่ะ สามหก สามห้า สามศูนย์ สามสอง สามเจ็ด สามแปดนะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้องคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะหก ห้า สี่ สามสำหรับคู่ตัวเด่นนี้นะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เพราะว่า คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะหกค่ะ หก สี่ หก สามนะคะห้าก็ห้า สี่ ห้า หก ห้า สามนะคะพี่น้องคะสี่ด้านล่างสี่ หก สี่ ห้า สี่ สามนะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะสามก็สามหก แล้วก็สามห้านะคะพี่น้อง มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสองนะคะพี่น้อง เลขเบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดและสองสองนะคะ ค่ะถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนหรือคู่ที่ใจจับให้นะคะพี่น้องดูเด่นแยกใส่เด่นประจำวันได้เลยนะคะเช่น หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะหกสองสองหกนะคะพี่น้อง ห้าก็ นี่ค่ะพี่น้องใจลืมจับนะคะห้าสองนะคะถ้าชอบนะคะห้าสองสองห้านะคะห้าเจ็ดเจ็ดห้าประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าชอบ ถ้าชอบเด่นรวมนะคะถ้าชอบเด่นรวมหรือเด่นประจำวันเนาะพี่น้องเนาะนี่คือเด่นประจำวันนะคะ ใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยนะคะพี่น้องจะหยิบจับไปใช้กับหุ้นอะไรหวยอะไรได้หมดนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณในหลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันมันค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ